สวัสดีเพื่อนชาว Facebook แล้วก็ Socialcam นะครับ ก็วิดีโอวันนี้นะครับเป้ อัดมานะครับ เพื่อที่จะแนะนำ ร้านของเป้นะครับ ก็เป็นร้านในแฟนเพจ Facebook แล้วก็ Instagram นะครับ ชื่อร้านว่า I-kenglingshop นะครับ ก็ ในร้านนี้นะครับก็จะมีกางเกงบ็อกเซอร์กับ กางเกงชั้นในชายขายนะครับ ก็ส่วนกางเกงบ็อกเซอร์เนี่ยครับเป้จะเย็บเองนะครับ แต่ว่าตอนนี้กำลังแกะแบบ pattern อยู่นะครับ ก็ จะเลือกแบบที่ให้เพื่อนๆใส่ได้สบายนะครับ แล้วก็ สวยนะครับผมก็ราคาไม่แรงด้วยนะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งครับก็คือกางเกงชั้นในชายนะครับ ก็มันเป็นกางเกงชั้นในชาย AAA นะครับ ไม่ใช่ของแท้นะครับ เพราะของแท้ราคาสูงอยู่นะครับ ก็ เป็นแต่เนื้อผ้านะครับ ก็เป็นเนื้อผ้าที่ ใกล้เคียงกันนะครับ ถือว่า เหมือนแทบจะเหมือนมากเลยนะครับซะด้วยซ้ำนะครับ ก็ ราคานะครับอยู่ที่ตัวละ 150 บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็ ดูเหมือนจะแพงนะครับ แต่ก็ไม่แพงมากถ้าเกิดเทียบจากร้านอื่นๆนะครับ ก็ นี่ครับ เป็นแพ็กเกจนะครับที่เป้ใส่ให้ลูกค้านะครับ ก็จะมีสติกเกอร์ชื่อร้านติด นะครับ I-Ling Shop นะครับ ก็มีหลายแบบนะครับ สินค้าก็เป้ลงรูปไปในแฟนเพจแล้วนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ สนใจหรือว่ามีแบบลายยังไงครับ ก็สามารถเอามาให้เป้ดูได้นะครับแล้วเดี๋ยวเป้จะไปหาของมาให้นะครับว่า มีหรือเปล่าหรือว่ายังไง ส่วน ไซส์ที่อยู่ในแฟนเพจเป้นะครับ ก็จะเป็นไซส์อยู่ที่ประมาณ 30-34 นะครับ ก็สามารถใส่ได้สบายไม่อึดอัดนะครับ ส่วนใครที่ไซส์ใหญ่กว่านี้ก็สามารถสั่งได้แล้วก็เดี๋ยว วันที่เป้ ไปเอาของมาเป้ก็จะเอาของมาเผื่อ ด้วยนะครับ ก็ เป้ขายตัวละ150 บาทเนี่ยครับ ก็ขอค่าส่ง 50 บาทนะครับ สั่ง 1 ชิ้นก็ 50 2 ชิ้นก็ 50 10 ชิ้นก็ 50 แต่ถ้าสั่ง 10 ชิ้นนะครับ แถม กางเกงใน 1 ตัวให้เพื่อนๆได้เลือกกันนะครับ ว่าเอาตัวไหนเป็นของแถมไปเลยนะครับ ก็ส่วนเรื่องราคาก็ 150 บาท ลดไม่ได้แล้วนะครับ ได้กำไรน้อยนะครับ อุดหนุนกันหน่อย ก็ ครีมหน้าใสชาริเต้นะครับ เป้ก็ยังขายอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจครีมหน้าใส มีครีมบำรุงหน้าใส ครีมกันแดด เซรั่ม มาร์คโฟมนะครับ แล้วก็ยังมีสบู่กูต้านมข้าวนะครับ ขายโดยซึ่งสบู่กูต้านมข้าวเนี่ยครับ จะบอกว่า ใช้ดีมากฟอกผิวแล้วเกลี้ยงสะอาดดีนะครับ ราคาก้อนละ 150 บาท ตัวอย่างอยู่ไหนเนาะไม่มีละ ก็เพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามเป้ได้ที่ Line ID PEPERCUT นะครับ หรือ BB Pin 22521124 นะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปติดตามแฟนเพจได้ที่ www.facebook.com/ikenglingshop นะครับ ก็เข้าไปชมกันได้ คนขายใจดีนะครับ ไม่ดุ ก็โอเค เป็นนั้นว่าแค่นี้แล้วกัน ก็เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามไปได้นะครับอ้อลืมไปนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้านะครับ ที่อุดหนุนกางเกงในนะครับ ก็ยังไม่ทันเปิดร้านเลยนะครับ ก็มีอุดหนุนไป 50 กว่าชิ้นแล้วนะครับ ก็คนขายดีใจนะครับ ก็ขอให้ขายดีๆ แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค แล้วยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมใหม่นะครับ อย่าลืมนะครับนี่ไอลิงช็อปนะครับเฮ้ยไม่ใช่สิ I-kenglingshop นะครับ อย่าลืมนะครับ คนขายใจดี โอเคแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกัน สวัสดีครับ